สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาเปิดให้ FC กันอีกแล้วนะครับผม โดย อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับผม อี พี นี้นะฮะเราจะมาเปิดสอง ไอ ดี นะครับผม นั่นก็คือ ไอ ดี ของคุณณัฐวุฒิแล้วก็คุณแมคโครนะครับผม โดยใน อี พี นี้นะฮะผมจะไม่ใช้สูตรหรือว่าเทคนิคในการเปิดนะครับผม เราจะมาใช้ดวงในการเปิดล้วนๆเลยนะครับ อี พี นี้นะครับผมโอเคจัดไปครับผม ไอ ดี แรกนะเป็นของคุณณัฐวุฒินะครับผมก็เนี่ยไม่มีสูตรก็กดข้างนอกไปเลยนะครับวันนี้นะฮะเราพึ่งดวงดีกว่านะครับผมสูตรอะไรมันก็ไม่มีอยู่จริงนะฮะเรามาใช้ดวงของเราให้เป็นประโยชน์บ้างดีกว่านะครับผมไปครับตัวแรกครับลงที่ เป็นบอลดำซะด้วยครับอุสมานเดมเบเล่ครับผมคุณณัฐวุฒิครับไปฮะดวงล้วนๆครับผม อี พี นี้นะฮะลงที่สเปนอีกแล้วเบอร์เก้าครับมาตินเบดเวดครับ อาร์ ไนน์ครับ อาร์ ไนน์ของเราครับไปกันต่อครับคุณณัฐวุฒิก็เนมาคุณแมคโครก็เนมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงของเราจะออกให้ทั้งสองคนหรือเปล่านะครับผมต่างคนก็มาเปิดใน Android นะครับผมอือหือยังตึงอยู่อ่ะทุกคนไปลงที่อังกฤษครับเบอร์ยี่สิบฮะน่าจะเป็นของเลสเตอร์ครับผมชาดรีไปฮะเหลือเจ็ดร้อยทองสุดท้ายโอ้โหเป็นเบอร์ยี่สิบสองครับจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับมาฮะวันนี้เรามาสนุกสนุกนะทุกคนไม่ต้องมีดวงเอ้ยไม่ต้องมีสูตรครับมาแต่ดวงครับผม อี พี นี้นะฮะไม่มีการแกล้งนะ <laughs> ไม่มีแกล้ง FC นะครับผมไปครับผมเข้าสู่ช่วงบีบหัวใจกันอีกแล้วนะครับห้าร้อยทองสุดท้ายเฮ้ยค้างเรียบร้อยครับผมเนมาเนมาต้องมาทีฮะเนมาเนมาเนมาท่องไว้ในใจครับโอ้รองเท้าก็ไม่ใช่ทรงผมก็ไม่ใช่ครับโอ้โหเป็นใครเอ่ยครับ อื้อหือคุณณัฐวุฒิ เป็นแพทริกไคเวิร์ดครับผม โอ้ย ทำไมไม่เป็นเนย์มาร์วะเนี่ยจะได้แบบจบๆไปเลยนะ โอเคครับเหลือสี่ร้อยทองก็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 จัดไปสิฮะ เผื่อมันจะออกอีกนะทุกคน มาแค่นี้เราไม่ยอมง่ายๆหรอกนะครับผม บอลดำอีกแล้วครับ แฟรงกี้เดยองครับผม ไปต่อครับ จังหวะนี้อืม ลงที่สเปนกันอีกแล้วอืมน่าจะเป็นโอ้โหบาร์เซโลนาครับเบอร์สองเซอร์จิโอเดสครับ มาสองร้อยทองสุดท้ายครับ กดไปเลยครับ นี่ฮะดวงของเรามาแล้วครับไคเวิร์ดครับผม ถือว่าดอก แรกใน อี พี นี้ครับ แพทริกไคเวิร์ดถือว่ายังไม่ โอเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับสำหรับคุณณัฐวุฒินะครับผมก็ ก็ได้มาตัวหนึ่งนะฮะก็คือแพทริกไคเวิร์ดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สองกันนะครับเป็น ไอ ดี ของคุณแมคโครนั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมไป ลุย let's go โอเคครับผม ไอ ดี ที่สองครับเป็น ไอ ดี ของคุณแมคโครนั่นเองนะฮะ มี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ทองนะครับผมโอเค ก็จัดไปสิฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เนมานะฮะเนมาเหมือนเดิมนะครับผม ไปครับบอลดำอีกแล้วครับโอ้โหเปิดฉากทั้งสองคนนี้ครับ บอลดำทั้งคู่ครับ เป็นลองเล่ครับผม อืม บอลดำอีกแล้วครับโอ้โห สตาร์ทเป็นเซอร์จิโอ บุสเกตครับผมบุสเกตนะฮะ ไป โอ้ย อิตาลีครับ ข้ามไป เหลือ หนึ่งพัน ทองสุดท้ายครับ จวนี้ยังมีลุ้นอีกยาวๆครับผม ไปฮะ ลงอังกฤษฮะ เวลสัน จากนิวคาสเซิลครับ เสียงอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้ไม่ได้มาอัดในไมค์คาร์ดิเซอร์ บี เอ็ม แปดร้อยนะครับผมวันนี้มาอัดใน ไมค์ห้าสิบบาทนะครับ <laughs> ก็ นั่นแหละนะครับผม ลูกนี้ไปที่ฝรั่งเศส มิลลิครับ โอลิมปิก มาร์เซย์ ลียง อะไรสักอย่างเนี่ย ไปครับ จังหวะนี้ โอ้โห ยังไม่มีวี่แววเลยครับผม ไปที่อังกฤษฮะ อุนแดฟของเลสเตอร์ ที่ผ่านมานะครับ ผมเปิดให้ FC เนี่ย ก็มีได้กับไม่ได้นะครับผม ก็ใครที่อยากให้ผมมา เอ่อ อยากจะให้ผมเปิดให้ก็คิดดีๆก่อนนะครับ นะ ผมก็ไม่ได้การันตีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คนที่ได้ก็ได้ไปนะฮะ คนที่ไม่ได้ก็ ก็ต้อง ผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ไปฮะ แต่ตอนนี้ของคุณแมคโครยังไม่มาเลยฮะ เหลือ สี่ร้อย ทองสุดท้ายแล้วครับผม คุณแมคโคร โอ้โห จะเกลือหรือเปล่าฮะ คุณแมคโครจะเกลือหรือเปล่า ไม่สั้นเมาครับ เออไม่ใช่ อุนแดอีกแล้วเหรอ ไปกันต่อครับ โอ้ คุณแมคโคร ผมเสียวเนี่ย คุณ คุณแมคโคร สองร้อยทองสุดท้ายครับ คุณแมคโครครับ ถ้าไม่ได้ขอโทษด้วยนะฮะ เฮ้ย คุณแมคโคร มีลุ้นว่ะ มันค้าง เอาละฮะ เอาละฮะ คุณแมคโครครับ มีค้าง อื้อหือ โอ้โห หมดลุ้นเลยครับ เป็นเท้าซ้ายครับ กระเบลครับผม จากสเปอร์ มา คุณแมคโครฮะ ตัวสุดท้าย โอ้โห โอเค นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ เปิด สอง ไอ ดี ได้มา หนึ่ง ไอ ดี นะครับผม ก็คลิปนี้ก็บอกว่าสูตรไม่มีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็มากับดวงเลยนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down. Off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now. As the beat pounds, every ounce of my effort pouring out. So you never have a doubt, do you like me now?